ตลาดวันอังคารตลาดนัดวันอังคารนะทุกคน
ไม่ทำไมเราดูเลือกอยู่
วันอังคารครับ อังคารวันพฤหัสวันเสาร์ ตลาดนัดการเคหะ ร่มเกล้า ซื้อผักบุ้งให้แม่ปะ ซื้อผักบุ้งให้แม่2 กรัม ซื้อ
ผักบุ้งกำเท่าไหร่คะ5 บาทจ้า
2 กรัม
เหรอ
นั่นแหละ จ่ายตังค์เนี่ย เอา บอก
2 กำ10 บาทนะคะ
2 กรัม10 บาทมีเปล่า
หรอแป๊บนึงนะ ไปดู
อ่ะเดิน
ร้านนางมาส่งไม่มา
ไหน เดิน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 ดู เดินดูเลยเดินดูเลย ตลาดนัดวันอังคาร พฤหัส เสาร์ใช่ปะ ใช่ปะ
ตายหรอกรักพี่นะ
อืม อ่า
อ้อยไหมจ๊ะ
ฮะ ไหน ไหนไหนไหน ไปดูดิ ตลาดมีวันอังคาร วันอังคาร มีไก่ขาย
จะไปทอดไง ตัง เอาตังมาเอาตังมา
นะ
ตลาดมีวันอังคารพฤหัสเสาร์
เท่าไหร่
เอาแบงค์ร้อยมา
เท่าไหร่
แบงค์ร้อยมีไหมหรือแบงค์20ก็มี ได้หนมยัง ที่เห็นแล้วหนมมาอวดลุงว่าไง
เดี๋ยว
เนี่ยเล่นเนี่ย
ได้ของเล่นละ10 บาท หายขาเจ็บเลยป้า ป้า
โต๊ะไปแล้วหนึ่งอ่ะ โต๊ะไปแล้ว
หกล้มหายแหกร้องลั่นบ้านเลย ได้ของเล่นเดินได้เลยเว้ยเก่งเก่งมาก แต่ของเล่นเดินเลยเห็นไหมป้า
เออเดินฝอเลย
บรรยากาศเคหะร่มเกล้าครับทุกคน เราชมแค่นี้ก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าทุกคน